Good morning จากเกาะซิซิลีประเทศอิตาลีค่ะ วันนี้ออฟก็ยังอยู่ที่เมือง Palermo นะคะ ก็เริ่มต้นคลิปนี้ด้วยแสงยามเช้านะคะ แล้วก็วิวสวยๆจากระเบียงห้องของออฟเองค่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวออฟจะให้ดูนะคะ ว่าอันนี้คือแบบลิฟต์ในโรงแรมที่ออฟมาพักนะก็คือว่าเขาเนี่ยก็จะเอาตึกนะคะ หรือว่าแบบบ้านคนเนี่ยนะคะ มาทำเป็นโรงแรมที่พักนะคะ นี่จะให้เห็นนะคะว่าอาคารบ้านเมืองคือมันเก่ามากๆนะคะแต่แบบคนเขาก็ยังมาเที่ยวกันนะคะ แล้วก็ยังมีคนอาศัยอยู่นะคะออฟตัดสินใจที่จะไป Cathedral อีกรอบนะคะ เพราะว่าออฟจะไปปีน rooftop นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนนเวียโรมานะคะ เป็นถนนช้อปปิ้งสายหลักนะคะ นี่จะให้เพื่อนๆเห็นนะคะว่า Palermo นะคะแบบสวยมากๆนะคะ ฉากหลังนี้ก็คือเป็นภูเขาเห็นปะคะ วันนี้ก็เดินผ่านควาโดควันติอีกรอบหนึ่งก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปเก็บรายละเอียดมาฝากกันทั้งสี่ทิศเลยนะคะ อาคารทั้ง สี่ มุมเนี่ยถูกออกแบบให้โค้งรับกันอย่างสมมาตรตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมแบบบาโรกที่ละเอียดอ่อนแล้วก็งดงามมาก แต่ละมุมประดับด้วยรูปปั้นของกษัตริย์แห่งซิซิลี ด้านบนสุดแต่ละฝั่งยังมีรูปปั้นสตรีแทนฤดูกาลทั้ง สี่ แล้วก็ตรงกลางคือนักบุญองค์สำคัญของเมืองสะท้อนถึงธรรมชาติกษัตริย์และศาสนาได้อย่างลงตัวเลยค่ะ เป็นแลนด์มาร์คที่ห้ามพลาดเด็ดขาดถ้ามาเที่ยวนะคะ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารนะคะเห็นว่ามันสวยดีก็ถ่ายมาให้ดูนะคะ อันนี้เป็นร้านขายของที่ระลึกค่ะน่ารักมากๆ แล้วเราก็มาถึง Palermo Cathedral แล้วนะคะ แสงตอนเช้านี่คือแบบสวยมากๆค่ะ ถ่ายคลิปออกมาชัดมากเมื่อเทียบกับเมื่อวานนะคะ เป็นมหาวิหารเก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี คศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ค่ะ ที่นี่ถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานวัฒนธรรมหลากหลายนะคะ เพราะว่าเมือง Palermo เนี่ยถูกปกครองโดยหลายอารยธรรมนะคะ ทั้งโรมันไบเซนไทน์อาหรับนอร์มันแล้วก็สเปน ดังนั้นถ้ามองดีๆนะคะ เราก็จะเห็นทั้งสไตล์โกธิกนะคะ นอร์มันบาโรกและก็คลาสสิกรวมอยู่ในอาคารเดียวกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นผลงานศิลปะของหลายยุคหลายสมัยที่รวมกันได้อย่างลงตัว แล้วคราวนี้ก็มาถึงภารกิจสำคัญนะก็คือการปีนขึ้นไปดู rooftop กันนะคะ ก็จะเป็นชั้นสองนะคะ เราก็จะได้เห็นตัวรายละเอียดของหลังคานะคะ ซึ่งแบบมันสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ this is where I have to go.
So I have to go up there.
อันนี้ก็คือทางที่จะเดินขึ้นไปนะคะ ก็ it was like so hot นะคะ แล้วก็แบบแดดร้อนหน้าดำมากเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับออมนะคะก็ it's what worth it นะคะวิวข้างบนก็สวยมากๆนะคะ เราก็สามารถจะเห็น Palermo City from the top นะคะ ก็จะเห็นว่า landscape ข้างหลังนี้แบบล้อมรอบด้วยภูเขานะคะตอนนี้ฉันก็พักไม่ทันแล้วนะคะ ก็ดูตามภาพไปเลยนะคะ Oh my god guy นี่นะคะ แล้วข้างหลังก็เป็นแบบ ขากลับเนี่ยก็เดินทางกลับอีกทางหนึ่งค่ะ ก็จะได้เห็นวิวตรอกซอกซอยเล็ก ๆ อย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าการตากผ้าเนี่ยเป็นแบบเอกลักษณ์ของซิซิเลียนเลย เดินต่อไปก็ไปเจอตลาดที่ขาย street food ค่ะ อย่างอันที่ผู้ชายคนนี้กำลังทำขายอยู่เรียกว่า pane con la misa นะคะ เป็นอาหารท้องถิ่นทำจากม้ามวัว แล้วก็บางทีก็ใส่ปอดแล้วก็เอาไปผัดกับมันหมูก่อนจะโรยด้วยชีสด้านบนแล้วแบบโชคดียังไงไม่รู้ค่ะที่ไม่ได้กิน แล้วก็ไปเจอสิ่งนี้ค่ะ น้ำผลไม้คั้นสด ราคาแค่หนึ่งยูโรนะคะ เมื่อวานออฟโดน rip off แน่ๆเลยค่ะ ก็คือแบบ guy I was so pissed แล้วก็อันนี้นะคะก็แบบไปซื้อปลาหมึกทอดกินนะคะ ได้กินของทอดสมใจแล้วค่ะ แล้วก็นะคะ
ก็ได้รถมาแล้วนะคะ Let's see if we are gonna have to put my carrier.
ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าเมืองต่อไปเนี่ยออฟจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ ต้องกดติดตามนะคะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
Driver. Whoa, เจ็บ.